アンギラスが次々と湧いてくる。先へ進もう。この程度で止められることはない。
เออ กดหนึ่งไม่ใช่สลับการสู้ เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะ อ้าว เออโอเคได้แล้ว โอเค ลองเช็คไปสักพักหน่อย นั่นไงเป็น Ultimate Buff เป็นที่ Network Buff แม่งเป็นที่ไอ้นี่เหรอวะ สรุปแล้ว กดหนึ่งครั้งเพื่อกด Ultimate
君はここで終わり。
โอเคหายกระตุกแล้วไปหาวิธีแก้สำเร็จ เปลี่ยนชื่อคลิป โอเค อืม ผมก็ว่าเครื่องผมแรงนะผมว่า ตั้งค่า stream Arknight กระตุกไหมถามใจเธอดูโอ้โหเมื่อกี้เนี่ย แทบจะร้องไห้ ผมแทบจะร้องไห้ ผมแทบจะร้องไห้ว่าทำไมเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นวะสรุปก็คือเป็นที่ buffer stream เดี๋ยวไปก่อน สู้นะครับ ตรวจเช็คเมื่อกี้นี้ stream ไป2อันเน่าไป2อัน ก่อนที่จะเน่า ลื่นทีนี้ ขอดูความลื่นหน่อยสิ
この花は意志、墓碑。孤独な魂が背負うにはあまりにも荷が重い。あなたは投げ出す選択をしなかった。
ตอนนี้กำลังใช้ได้นะไม่กระตุกละ กว่าจะแก้หาย <laughs> กว่าจะแก้ได้ สรุปแล้วมันต้องตั้งนู่นตั้งนี่ต่อมันตั้งไม่เสร็จมันต้องเซตมีแต่คนบอก set bitrate สรุปคือเป็นที่ network buffer อะไร เนี่ย โอ้สไลด์อะไร ซึ่งภาพก็ยังจะแตกๆอยู่แต่ว่าผมปรับให้มันลื่นขึ้นแล้วตอนนี้
頭が引けない。進む。
แต่ว่าผมว่าคลิปหน้าผมจะปรับ stream ใหม่เหมือนเดิม
道を切り開いて。
เราก็วิ่งผ่าน เราไม่ต้องสนใจมันหรอก โอเค ตอนแรกผมจะแก้ปัญหาภาพแตกสรุปคือมาแก้ปัญหาภาพกระตุกก่อนตอนนี้ แล้วแต่ผมปรับนู่นปรับนี่สักพักมันก็จะ ไม่ เสถียรนะครับ เสร็จแล้วก็ลองปรับภาพมันชัดกว่านี้ขึ้น เพราะว่าคอมเฉินเนี่ยก็ไม่ได้
生命は常に抗うもの。
อ่อนเออ่อนดอยขนาดนั้น
それは本能であり、運命。瓦礫の中から立ち上がり、灰の中から蘇る。
โอ้ยมาแต่รูปวิญญาณเดี๋ยวหลายคนจะโผล่ ก้าวไปเข้าก่อนพอดี
終着点は目の前。この先に最後の試練が待ち受けている。
ตื่นแล้ว
君も助けてくれるんだね。
แต่มัน ท่านผู้นั้นนี่นะ
アンゲロスめ。動かないで。骨が折れているかもしれません。
สรุป top chat มันขึ้นไปเลย อ้าว ทางแชทเลย แจ้งจากกัน โอเค หมดกันผิด เก๋นะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมแชทมันไม่ด้วยก็คือต้องเปลี่ยน stream
まだ息が助かる。
มาเดินล็อกเลย
少し頑張るんだ。一緒にどこにも行かないよ。
แล้วทำไมต้องย่องเข้าไป
まだ寒い。ほら、暖かくなったかな。
แกตัวครับ
名前は
บล็อก
ペリカと。リングを渡り、
ความกว้างไม่ได้เท่าไหร่
深淵ほどに冷たい死を越え、なおも命への希望を失わず、私たち、
ยกบล็อก
そして明日のために
สละหาย
自らを犠牲にした。
ก็ปกติของเกมแปลภาษาไทยแบบนี้นะ เกมแปลภาษาไทยอย่างนี้ก็
ずっと願っていた。
สละหายปกติอยู่แล้ว
あなたには自分で答えを、
ภาพเป็นวุ้น
あなた自身を見つけてほしい。
ผมขี้เกียจ restream แล้วแต่ว่าตอนนี้คือเอาลื่นก่อนแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ผมคือเน้นลื่นก่อนแล้วกัน ว้า เดี๋ยวไลฟ์หน้าผมน่าจะแก้อันนี้แหละ แก้ให้มันดูภาพไม่เป็นวุ้นกว่านี้นะ อันนี้คือเอาไม่กระตุกก่อนได้ โอ้ยโย โอ้ยโยโย ว้าว <laughs> คุณขมลสวัสดีครับโอ้ยเป็นไงครับ Arknight endfield <laughs> ภาษาไทยกดหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วโอ้โดนเพื่อนล้อแล้วว่า ไม่อ่านภาษาอังกฤษเลยคุณ <laughs> โอ้ my god ใหญ่มากๆ เอาละ
注意して回避しないと。
โอ้หลบอย่างนี้ก็ได้อยู่ แล้วไงต่อเราจะตีมันยังไง
今のうちに
อ๋อรอมือมันลงมา กด2แล้วไงต่อ เกมเปิดแล้วครับผม กด E เพื่อเปลี่ยนทำไม <laughs> เกมปิดแล้วเหรอครับใช่ครับผม โอ้โห เกมเปิดแล้วครับเข้าเลย เปิดแต่8 โมงแล้วนะ ถึงเขาจะบอกว่า10 โมงก็เถอะ เยโยสปอนเยโยสปอน7ด้วย